การเดินทางสู่ห้วงอวกาศ ปลดล็อกความลับจักรวาล เคยไหมที่เงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนที่ไร้เมฆ แล้วอดสงสัยไม่ได้ว่า เบื้องบนนั้นมีสิ่งใดซ่อนอยู่ ดวงดาวระยิบระยับเหล่านั้นห่างไกลแค่ไหน กาแล็กซีอันไพศาลนั้นก่อกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร จักรวาลของเรามีจุดเริ่มต้นและจุดจบหรือไม่ คำถามเหล่านี้เป็นคำถามอมตะที่มนุษยชาติใฝ่ฝันที่จะไขคำตอบมาตลอดประวัติศาสตร์ และหากจะกล่าวถึงเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยปลดล็อกความลับอันลึกล้ำของห้วงอวกาศนี้ สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจมองข้ามไปได้เลย คือกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble ชื่อของมันถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์อย่างมั่นคม ดุจดวงดาวที่มันเฝ้าสังเกตการณ์ Hubble ไม่ใช่แค่กล้องโทรทรรศน์ แต่คือดวงตาแห่งจักรวาล ดวงตาที่มองเห็นสิ่งที่เราไม่อาจจินตนาการได้จากพื้นโลก ด้วยภารกิจอันยาวนานกว่า สาม ทศวรรษ มันได้ส่งภาพถ่ายอันน่าทึ่ง และข้อมูลอันประเมินค่ามิได้ กลับมายังโลก ทำให้เราเข้าใจจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ราวกับว่า Hubble ได้พาเราออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ เปิดประตูสู่ความลับที่ซ่อนเร้นมายาวนาน หลักการพื้นฐานที่ทำให้กล้องโทรศัพท์อวกาศ Hubble สามารถทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์นั้น อาศัยกฎทางฟิสิกส์และหลักการทางดาราศาสตร์ที่ถูกค้นพบและพัฒนามาอย่างยาวนาน หัวใจสำคัญประการแรกคือ การหักเหและการสะท้อนของแสง เช่นเดียวกับกล้องโทรศัพท์ภาคพื้นดินส่วนใหญ่ Hubble ใช้กระจกเงาขนาดใหญ่ในการรวบรวมแสงจากวัตถุที่อยู่ห่างไกล แสงเหล่านี้เดินทางข้ามอวกาศอันเวิ้งว้างมาเป็นระยะทางมหาศาล บางครั้งก็หลายพันล้านปีแสงกว่าจะมาถึงกระจกของ Hubble เมื่อแสงตกกระทบกระจกเงาหลัก ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองจุดสี่ เมตร มันจะสะท้อนไปยังกระจกเงาขนาดเล็กกว่า ที่เรียกว่ากระจกทุติยภูมิ กระจกทุติยภูมิจะรวมแสงที่สะท้อนมาอีกครั้ง และส่งไปยังเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่ตั้งอยู่ภายในกล้อง โครงสร้างนี้เรียกว่าระบบกล้องโทรทรรศน์แบบกริกอเรียน ซึ่งช่วยให้สามารถสร้างภาพที่มีความคมชัดและกำลังขยายสูงได้ ประการที่สองคือ พลังของการรวมแสง วัตถุในอวกาศส่วนใหญ่นั้นมีความสว่างริบหรี่มาก โดยเฉพาะวัตถุที่อยู่ไกลออกไป ยิ่งวัตถุอยู่ไกลเท่าใด แสงที่ส่งมาถึงโลกหรือ Hubble ก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ยิ่งกระจกของกล้องโทรศัพท์มีขนาดใหญ่เท่าใด ก็จะยิ่งสามารถรวมแสงได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเปรียบเสมือนการมีถ้วยที่ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับหยาดน้ำแห่งแสงที่หายากนั่นเอง Hubble มีกระจกเงาหลักขนาดใหญ่พอที่จะรวบรวมแสงได้มากกว่ากล้องโทรศัพท์ที่นิยมใช้กันทั่วไปบนพื้นโลก ซึ่งหมายความว่ามันสามารถมองเห็นวัตถุที่จางกว่าและอยู่ไกลกว่าได้มาก ประการที่สามที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการได้เปรียบจากการอยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลก นี่คือจุดที่กล้องโทรศัพท์อวกาศ แตกต่างจากกล้องโทรศัพท์ภาคพื้นดินอย่างสิ้นเชิง ชั้นบรรยากาศของโลกแม้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรา แต่ก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับนักดาราศาสตร์ ชั้นบรรยากาศประกอบด้วยก๊าซ ฝุ่น และโมเลกุลของน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้มีปฏิสัมพันธ์กับแสงที่เดินทางผ่านเข้ามา แสงจะเกิดการกระเจิง การบิดเบือน และการดูดกลืน ซึ่งทำให้ภาพที่เรามองเห็นจากพื้นโลกนั้น พร่ามัวและขาดความคมชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพยายามมองวัตถุที่อยู่ห่างไกลมากๆ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการกระพริบของดวงดาว หรือที่ภาษาบ้านเราเรียกว่า ดาวกระพริบ ซึ่งเกิดจากการที่แสงเดินทางผ่านชั้นอากาศที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันไปมาตลอดเวลา นอกจากนี้ชั้นบรรยากาศยังดูดซับแสงบางส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสงในบางช่วงความยาวคลื่น เช่น รังสีอัลตราไวโอเลตและรังสีอินฟราเรด ซึ่งเป็นช่วงความยาวคลื่นที่วัตถุทางดาราศาสตร์หลายประเภทปล่อยออกมา Hubble โคจรอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของโลก ที่ระดับความสูงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ทำให้มันสามารถรับแสงได้โดยตรง โดยปราศจากการรบกวนใด ๆ จากชั้นบรรยากาศ นี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่ทำให้ Hubble สามารถถ่ายภาพวัตถุในอวกาศได้คมชัดอย่างน่าทึ่ง และสามารถตรวจจับแสงในช่วงความยาวคลื่นได้อย่างเต็มที่ ประการสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่ง คือเทคโนโลยีตรวจจับแสงขั้นสูง Hubble ไม่ได้มีเพียงแค่กระจกเงาและเลนส์ แต่ยังมีชุดเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อันซับซ้อน ที่เรียกว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ Scientific Instruments ซึ่งประกอบด้วยกล้องถ่ายภาพและเครื่องสเปกโตรกราฟ เครื่องมือเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับและวิเคราะห์แสงในรูปแบบต่างๆ กล้องถ่ายภาพจะแปลงโฟตอนของแสงที่เดินทางมา ให้กลายเป็นสัญญาณดิจิตอล ซึ่งสามารถนำไปประมวลผลและสร้างเป็นภาพได้ ส่วนเครื่องสเปกโทรกราฟนั้น จะทำการแยกแสงออกเป็นองค์ประกอบต่างๆ ตามความยาวคลื่น เปรียบเสมือนการแยกแสงสีรุ้งออกมา ซึ่งข้อมูลนี้จะบอกเราถึงองค์ประกอบทางเคมีของวัตถุนั้นๆ อุณหภูมิ ความเร็วในการเคลื่อนที่ และสภาวะทางกายภาพอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งล้วนเป็นข้อมูลสำคัญในการทำความเข้าใจธรรมชาติของวัตถุทางดาราศาสตร์เหล่านั้น การทดลองหรือการสังเกตการณ์ที่ Hubble ได้ดำเนินมานั้น มีหลายหลายรูปแบบ และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดประการหนึ่งคือ การวัดอัตราการขยายตัวของเอกภพ Measuring the expansion rate of the universe ในช่วงแรกของการดำเนินงาน Hubble ได้ถูกใช้เพื่อสังเกตการดาวแปรแสงชนิดเซเฟอิด Cepheid Variable Stars ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีความสว่างสูงสุด สัมพันธ์กับค่าเวลาที่มันกระพริบ จากการวัดค่าความสว่าง และค่าเวลาของดาวเซเฟอิดในกาแล็กซีต่างๆ ทำให้ Hubble สามารถคำนวณระยะห่างของกาแล็กซีเหล่านั้นได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ประกอบกับการวัดความเร็วในการถอยห่างของกาแล็กซีเหล่านี้ จากการเลื่อนทางแดง Redshift Hubble ได้ช่วยให้นักดาราศาสตร์ สามารถคำนวณค่าคงที่ Hubble Hubble Constant ซึ่งเป็นค่าที่บอกถึงอัตราการขยายตัวของเอกภพได้อย่างแม่นยำมากขึ้น การวัดค่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจขนาดและอายุของเอกภพ การค้นพบนี้ยืนยันแนวคิดว่า เอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถสร้างแบบจำลองเกี่ยวกับวิวัฒนาการของเอกภพได้ อีกตัวอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ การสังเกตการการก่อตัวของดาวฤกษ์และระบบดาวเคราะห์ Hubble ได้ทะลวงผ่านกลุ่มฝุ่นและแก๊สหนาทึบในเนบิวลาต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ที่เคยเป็นอุปสรรคต่อการสังเกตการด้วยกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดิน ภาพถ่ายอันน่าทึ่งของเสาแห่งการสร้าง Pillars of Creation ใน Nebula in Tree ที่เผยให้เห็นกลุ่มแก๊สและฝุ่น รูปร่างคล้ายเสาขนาดมหึมา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ดวงใหม่ เป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และยังเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ เข้าใจกระบวนการที่ดาวฤกษ์ก่อตัวขึ้นภายในกลุ่มแก๊สและฝุ่นเหล่านี้ นอกจากนี้ Hubble ยังได้สังเกตการดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanets เป็นครั้งแรก โดยการวัดการลดลงของความสว่างของดาวฤกษ์เมื่อดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้า และแม้กระทั่งสามารถวิเคราะห์ องค์ประกอบของบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะบางดวงได้ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ยิ่งไปกว่านั้น Hubble ยังได้ให้ข้อมูลอันล้ำค่าเกี่ยวกับหลุมดำมวลหยุดยิ่ง Supermassive Black Holes ที่ใจกลางกาแล็กซีต่างๆ จากการสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางกาแล็กซี Hubble สามารถยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำมวลหยุดยิ่ง และวัดมวลของพวกมันได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ทำความเข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่างหลุมดำกับกาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่ และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทฤษฎีเกี่ยวกับวิวัฒนาการของกาแล็กซี การประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ที่เกิดจากความรู้และเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อสนับสนุนภารกิจของ Hubble นั้น มีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตประจำวันของเราในหลายมิติ แม้ว่าเราจะไม่ได้มองดูดวงดาวผ่านกล้องโทรทรรศน์อวกาศโดยตรง แต่ผลลัพธ์ของการสังเกตการของ Hubble ได้เปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับจักรวาล และส่งผลต่อการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ประการแรกคือ เทคโนโลยีการประมวลผลภาพดิจิทัล ภาพถ่ายอันสวยงามของ Hubble ที่เราเห็นกันนั้น มาจากการประมวลผลข้อมูลดิจิทัลที่ซับซ้อน เทคนิคการประมวลผลภาพที่พัฒนาขึ้น เพื่อแยกสัญญาณรบกวนออกจากภาพถ่ายอวกาศที่จางมาก ได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในหลายวงการ เช่น การถ่ายภาพทางการแพทย์ เช่น เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที Scan เพื่อเพิ่มความคมชัด และมองเห็นรายละเอียดที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น
การปรับปรุงคุณภาพของภาพถ่ายทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมการผลิตที่ต้องการการตรวจสอบคุณภาพของชิ้นส่วนที่มีความละเอียดสูง ประการที่ สอง คือ การพัฒนาเซ็นเซอร์และเครื่องมือตรวจจับ การสร้างเครื่องมือที่ละเอียดอ่อนพอ ที่จะจับแสงที่ริบหรี่มากจากอวกาศ ได้ผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีเซ็นเซอร์รับภาพ Image Sensors ที่มีความไวสูง และมีความละเอียดแม่นยำ เทคโนโลยีนี้ได้ถูกนำไปใช้ในกล้องดิจิทัล สมาร์ทโฟน ระบบรักษาความปลอดภัย หรือแม้แต่ในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ทางเคมีและชีววิทยา ประการที่ สาม คือ ความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมสุดขั้ว การออกแบบและสร้างอุปกรณ์ที่สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของอวกาศ ทั้งในเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว การแผ่รังสีและสุญญากาศ
ได้นำไปสู่การพัฒนาวัสดุและเทคโนโลยีที่ทนทาน ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ เช่น อุตสาหกรรมการบินและอวกาศ อุตสาหกรรมยานยนต์ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์กีฬา ประการที่ สี่ คือ การสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ภาพถ่ายอันน่าทึ่งของ Hubble ได้จุดประกายความสนใจในดาราศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ในหมู่ผู้คนทุกเพศทุกวัยทำให้ผู้คนจำนวนมากเกิดความสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ การเผยแพร่ข้อมูลและภาพถ่ายจาก Hubble อย่างกว้างขวาง ได้เป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สเต็ม และมีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ก้าวเข้าสู่วิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์ เมื่อมองไปสู่อนาคต บทบาทของกล้องโทรทรรศน์อวกาศในการสำรวจจักรวาลยังคงดำเนินต่อไป และทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีก แม้ว่า Hubble จะยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไป แต่เทคโนโลยีก็ไม่เคยหยุดนิ่ง กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บซึ่งเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นใหม่ที่ทรงพลังกว่า Hubble หลายเท่า ได้เริ่มปฏิบัติภารกิจแล้ว โดยมีความสามารถในการสังเกตการณ์ในช่วงคลื่นอินฟราเรดได้อย่างแม่นยำ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถมองเห็นวัตถุที่ไกลกว่า และเก่าแก่กว่าที่ Hubble สามารถมองเห็นได้ทำให้เราสามารถสำรวจยุคแรก ๆ ของเอกภพ ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากการเกิดบิ๊กแบงไม่นานนัก แนวโน้มต่อไปของการสำรวจอวกาศด้วยกล้องโทรทรรศน์นั้น มุ่งเน้นไปที่การตอบคำถามสำคัญทางดาราศาสตร์หลายประการ เช่น การค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตนอกโลก Search for Extraterrestrial Life การศึกษาบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีศักยภาพในการอยู่อาศัย จะเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิต นอกเหนือจากโลกของเรา เทคโนโลยีของกล้องโทรทรรศน์จะมีความละเอียดและแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตรวจจับโมเลกุลที่เป็นตัวบ่งชี้ของสิ่งมีชีวิตในบรรยากาศเหล่านั้น นอกจากนี้ การศึกษาพลังงานมืด Dark Energy และสสารมืด ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อโครงสร้าง และวิวัฒนาการของเอกภพ จะยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญ กล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่ๆ จะมีศักยภาพในการวัดการกระจายตัวของสสารในเอกภพ และสังเกตการปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานมืด เช่น ซูเปอร์โนวา และการรวมกลุ่มของกาแล็กซีได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของสสาร และพลังงานลึกลับนี้ได้ การสำรวจหลุมดำยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง กล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นต่อไป จะสามารถสร้างภาพของขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ของหลุมดำได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ช่วยยืนยันทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในสภาวะสุดขั้ว และอาจค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น การพัฒนาเทคโนโลยีกล้องโทรทรรศน์ที่เชื่อมโยงกัน หรือเครือข่ายกล้องโทรทรรศน์ Interferometry จะช่วยเพิ่มกำลังในการแยกรายละเอียดของวัตถุทางดาราศาสตร์ให้สูงขึ้นไปอีกขั้น เปรียบเสมือนการนำกล้องโทรทรรศน์หลาย ๆ ตัวมาทำงานร่วมกัน เป็นเหมือนกล้องโทรทรรศน์ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับระยะห่างระหว่างกล้องเหล่านั้นทำให้สามารถมองเห็นรายละเอียดที่เล็กจิ๋วได้ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในท้ายที่สุด กล้องโทรทรรศน์อวกาศไม่ว่าจะเป็น Hubble หรือรุ่นต่อ ๆ ไป เป็นเสมือนเครื่องมือแห่งการค้นพบ ที่พาเราก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพของเรา การเดินทางสู่ห้วงอวกาศของพวกมัน คือการเดินทางของมนุษยชาติ เพื่อไขปริศนาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล เพื่อไขปริศนาอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล เพื่อเข้าใจที่มาที่ไปของเราเอง และเพื่อค้นหาว่าเรานั้นโดดเดี่ยวในเอกภพอันกว้างใหญ่นี้หรือไม่ Hubble ได้เปิดหน้าต่างบานใหญ่สู่จักรวาลให้เราได้มอง และทุกๆ ภาพถ่าย ทุกๆ ข้อมูลที่ส่งกลับมา ล้วนเป็นก้าวสำคัญในการปลดล็อกความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ณดินแดนอันไกลโพ้นแห่งนี้ การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป และความมหัศจรรย์ของจักรวาลก็ยังรอคอยให้เราไปค้นพบอีกมากมาย